มาครับวันนี้ผมก็มีเทคนิคมานำเสนออีกแล้วครับในการเชื่อมเหล็กนะครับ วันนี้จะมาเชื่อม เป็นฉากแบบนี้นะครับ มีเหล็กอยู่2ชิ้นนะครับ เนี่ยครับเชื่อมก็อันดับแรกก็ ลวดเชื่อมนะครับจิ้มไปตรงกลางนะครับแล้วก็สายขึ้นสายลงนิดเดียวนะครับแล้วก็ลากมาตรงๆครับ นะครับลองมาดูกันครับ คุณอาจจะไม่เห็นนะครับ ที่ผมสายนะครับมันนิดเดียวครับเพื่อให้ชิ้นงานมัน2ชิ้นมันติดกันนะครับ พอเป็นแนวทางให้สำหรับมือใหม่ที่ หัดเชื่อมนะครับ มาดูกันครับ เนี่ยครับผลงาน ที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับมันจะเข้ามุมฉากพอดีนะครับ เรา ใส่ลวดเชื่อมนิดเดียวนะครับ ใส่ขึ้นใส่ลง ไม่ต้องใส่เยอะนะครับนิดเดียวครับใส่ตามมุมนะครับ ก็จะได้ ผลงานประมาณนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีเท่านี้แล้วครับ ไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ